ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมี Acai bowl ที่เติมท็อปปิ้งไม่อั้นแบบได้กินบุฟเฟ่เลย
feel
วันนี้เราพามาที่ Oakberry Central World ท็อปปิ้งมีเยอะสะใจยันเวย์โปรตีน
เพราะ
แถมแต่ละเมนูเราสามารถ build your own ได้ เริ่มเลยเมนูแรกเราสั่งเป็น Acai bowl วันนี้ขอลองเป็นตัวคอนเฟกร้านนี้ใส่ให้เยอะแล้วไม่งกเลย แถมตัวอาซาอิก็คือ pure ๆเน้นๆปิ้งร้านนี้ก็คือ
ท็อป
add ให้เพิ่มเรื่อยๆเลย บอกเลยว่าคุ้มมากเกินราคาแบบนี้ก็คือยังไม่จบ
เห็น
ด้านบน top ด้วยสตรอเบอรี่และกล้วย ผลไม้ก็คือหั่นสดๆตรงนั้นเลยก็คือแบบดีมากทุกคน Finally ได้มาแล้วค่ะ พอได้มาปุ๊บก็คือตกใจแล้วแก้วใหญ่มาก แก้วใหญ่แค่ไหนไปดูกัน ทุกคนคือมันสี่ชั้นเลยอะทั้งอาซาอิทั้งคอนเฟกทั้งผลไม้ใส่แบบจุกๆจัดเต็มสุดๆเลย พอลองปุ๊บก็คือติดใจเลยค่ะที่นี่อร่อยมากจริงๆ ไม่เหมือนร้านอื่นที่เราเคยลองมาเลยนะ เราว่าใครชอบทาน superfood นี่คือติดใจแน่นอนบอกเลยว่าหยุดไม่อยู่แน่นอนต้องสั่งเพิ่ม เมนูต่อไปการทานเนยถั่วจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามาร้านนี้ยังไงก็ต้องสั่งจ้า
พอ
อีกหนึ่งแก้วก็คือเหมือนเดิมจัดเต็มมาก เครื่องก็คือแน่นสุดๆเลยค่ะทุกคน แก้วนี้คือ The Original Bowl ที่ส่วนผสมมีทั้งเนยถั่วกราโนล่าและกล้วย บอกเลยว่าที่คือ superfood มาก แถมขอการันตีเลยค่ะว่าเนยถั่วที่นี่คือดี และตัวกล้วยหอมก็คือสุกกำลังดีเลย เห็นแบบนี้ก็คือแย่งกันจนหมดเลยนะทุกคน ไปกันต่อที่เมนูที่ 3 ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้มาอีก 2 ถ้วย แอบกระซิบก่อนว่านี่ก็คือท็อปปิ้งไม่อั้น confirm ว่าอร่อยจริง แก้วนี้คือสมูทตี้ค่ะ superfood คือเน้นๆ สั่งเสร็จแล้วก็รอพี่เขาปั่นแป๊บนึงนะ เพราะแก้วนี้เขาจะปั่นสดพร้อมผลไม้เลย แก้วนี้อยากลองอะไรเปรี้ยวๆก็เลยต้องสั่งสตรอเบอรี่กับกีวีเสร็จแล้วเขาก็จะปั่นรวมกับอาซาอิ ทุกคนมันเปรี้ยวแบบสะใจมาก แถมไม่เลี่ยนเลย confirm เลยค่ะว่าอร่อยจริงๆ สรุปวันนี้ก็คือจัดเต็มเมมี่ได้มา 3 แก้วเลย ส่วนตัวเราชอบทาน superfood อยู่แล้ว เราชอบใส่กล้วยและสตรอเบอรี่ก็คือที่นี่ก็คือดีพรีเมียมมาก ถ้าให้เลือก 2 เมนูนี้ก็คือเลือกไม่ได้ค่ะ ต้องสั่งทั้งคู่เลย แถมใครชอบอะไรก็สามารถ build your own ได้เลย ทั้งตัว crunchy creamy nut and seed แล้วก็ตัวผลไม้ ตัวสมูทตี้ก็ไม่อยากให้พลาดค่ะ อากาศร้อนๆต้องการอะไร fresh ๆก็คือต้องเลือกที่นี่เลย ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย มันดีจนต้องป้ายยาต่อ สาย healthy อย่าลืมมาลองกันนะคะที่ Oakberry